ชีบอกเลยว่าชีอันนี้รีวิวจริงๆ เฮ้ย คือทาลงไปแล้วกลืนหายไปเลยอะอารมณ์ความรู้สึกแบบซุกซน นึกถึงโซ่แส้กุญแจมือ น้องบอกไม่ฟ้องแต่เตรียมทนายรอแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่กับน้องฟลุ๊กกันละ
สวัสดีค่ะพี่ชีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือนางแบบว่าแต่งตัวแบบกันซีนเจ้าของช่องยิ่งกว่า
ชุดอยู่บ้านค่ะเป็นชุดชั้นในเสื้อในกางเกงใน
อ่ะโอเค ต้องอยู่อยู่บ้านไม่ใช่อยู่คนเดียวด้วยนะ อยู่กับแฟน
ใช่ ใช่อยู่กันสองคน
นี่น้องมาร์ททักทายเพื่อนหน่อยเข้ามาเลยดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
คือเป็นทุกอย่าง
ตอนนี้เนี่ยน้องฟลุ๊กก็ทำแบรนด์ออกมายังไงเล่านิดนึง
ใช่ค่ะ คือจะบอกอย่างนี้ว่าหนูอะชอบแต่งหน้ามากแต่ว่าหนูอะรู้สึกว่าพวก item หรือต่างๆที่หนูใช้อะคนไทยแบบไม่ค่อยได้อินไม่ค่อยได้เข้าถึงเราก็อยากทำแบบสิ่งที่เราชอบที่มันไม่ได้มีขายในไทยอะเราอยากทำเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ให้คนไทยเนี่ยได้ลองใช้
ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าชีใช้แล้วจะเป็นยังไงซึ่งบอกน้องฟลุ๊กแล้วว่าเดี๋ยวเรียนเชิญน้องฟลุ๊กกลับบ้านจะได้ไม่ไม่ต้องมาฟังเรารีวิวว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ได้แล้วอย่างหนึ่งที่อยากทำเพราะว่าทุกสินค้าที่จะออกมาเนี่ยก็คือทุกสีผิวใช้ได้หมดเลย
ซึ่งค่ะ เลิศซึ่งชีเห็นแบบ ad เขาแล้วคือแบบเวอร์คือคนแบบทุกสีผิวปังมากนะคะ
ใช่เลยใช้หมดเลยจริงๆกลัวอย่างเดียวคือกลัวทุกคนเอาไปใช้ทั่วหน้า
อ่า
จริงๆคือใช้เฉพาะจุดที่แบบว่าเป็นจุดแบบว่าจุดที่เราต้องการให้มัน pop up ออกมาให้มันพุ่งออกมาคือจุดใต้ตาสันจมูกหน้าผากคางอะไรอย่างเงี้ยให้มันเด่นออกมาประมาณนั้น
อ่าโอเค จัดไปซึ่งวันนี้พร้อมขายแล้ว
ขายแล้วค่ะ
เลิศ
ฝากไว้นะพี่ชี
ไม่รู้นะอาจจะหมดแล้วถ้าเกิดช้าก็หมด
เหลือสองสามอัน
โอเค โอเคขอบคุณน้องฟุ๊กค่ะ
ได้เดี๋ยวขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณนะพี่ชี
ตอนนี้นะคะน้องฟลุ๊กก็กลับไปแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะเดี๋ยวน้องเนี่ยจะต้องไปส่งนะคะกะล่อนนะคะที่บ้านเพื่อนคนอื่นๆนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากดู vlog ก็สามารถไปดู vlog ที่ช่องน้องได้เลยนะคะซึ่งน้องนะคะก็ให้มาเป็นแพ็กเกจสีดำแบบนี้เลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงแบรนด์ Karon Beauty เนี่ยชีรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบออกแนวแบบสายฝอมีความแบบคมๆเน้นสีดำเป็นหลักเลยนะคะซึ่งเขาก็ใช้เป็นถุงสีดำแบบนี้แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเขียนเลยว่าอาชิตานี่ special มากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีข้างหน้าก็คือเป็น before and after นะคะก็จะเป็นหน้าที่ชี้ว่าเขาขึ้นโครงมาจากหน้าน้องฟลุ๊คกะร่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีใช้แล้วจะรู้สึกยังไงบ้างนะอู้มาเลยชีอาจจะออกเสียงแบบว่าไม่มีความแบบอินเตอร์เท่าไหร่นะคะเขาต้องออกเสียงไงคารอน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 ขอพูดว่ากะล่อนละกันนะไอ้ฟลุ๊คกะล่อน Karon Beauty นะคะซึ่งกล่องก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยอารมณ์ความรู้สึกแบบซุกซนนึกถึงโซ่แส้กุญแจมือซึ่งก็แปลกนะว่าเออน้องฟลุ๊กเล่นเป็นโทนสีดำเกินเพราะส่วนมากเราจะเห็นดำทองเป็นหลักเนาะนี่โอ้ว้าว เราชอบลายเขาว่าที่เขาวาดตัวการ์ตูนตรงเนี้ยซึ่งมีความเป็นหน้าน้องจริงๆแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปรงนะคะแล้วก็มีกล่องด้วยเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครสีผิวแบบไหนหน้าตายังไงทุกคนมีเอกลักษณ์และความแตกต่างและทำไมต้องมีมาตรฐานความสวยความสวยที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเคารพตัวเองเท่านั้นแต่ยังต้องเคารพในความแตกต่างของคนอื่นด้วยหวังว่าทุกคนจะไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นเพื่อความสวยที่ตรงตามมาตรฐานสังคมอีกต่อไปนะคะฉันสวยเพราะฉันแตกต่างแล้วก็ hashtag Karon Beauty เลยนะคะซึ่งเขาก็จะมี Makeup Blush นะคะแล้วก็ Bright Translucent Powder นะคะมันก็คือเหมือนเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งที่สามารถใช้ได้ทุกเฉดสีผิวนะคะนี่เฮ้ยสีดีมากจึ้งมากคือเป็นสีแบบนวลๆสีไข่ไก่ประมาณนั้นนะคะคือชีรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเฉดที่แบบเหลืองจนน่ากลัวเนื้อก็จะมีความแบบลื่นๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบนุ่มหรือว่าไม่ได้แข็งนะเฮ้ยคือทาลงไปแล้วกลืนหายไปเลยอะแต่คือสวยนะแพ็กเกจของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะกระดาษแบบนี้เลยนะคะเอาจริงนะถือว่าเป็นตลับที่แบบอ่ะใหญ่อันนี้คือตลับ cushion ทั่วไปเห็นปะว่าตลับมันมีความแบบเออแอบใหญ่นะแต่ว่าคือตัวตลับเขาจะมีความบางแล้วก็มีกระจกให้ด้วยซึ่งถือว่าดีงามเลยนะคะก่อนที่เราจะมาลงอันนี้นะคะชี้ขออนุญาตลง cushion ไปหน่อยนึงนะคะตัวนี้เนี่ยชี้ถามน้องฟุกแล้วน้องฟุกบอกว่าใช้คู่กับรองพื้นหรือ cushion ก็ได้นะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องลงแป้งอะไรเลยก็คือจบสวยได้เลยนะคะโอเคก็คือหลังจากที่ไปหาข้อมูลมานะคะเขามีขาย box set แบบนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทก็จะมีกล่องนะคะมีแปรงนะคะแล้วก็มีแป้งถ้าเกิดว่าซื้อแป้งเดี่ยวๆเนี่ยคือเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่วนแปรงอันนี้นะคะก็คือเหมือนไม่ได้มีขายแยกจะมีขายเฉพาะใน box set เท่านั้นซึ่งแปรงของเขานะคะก็นี่เลยเป็นสีดำชีว่าน่าจะเป็นขนสังเคราะห์นะคะแล้วก็ตัวแปรงเขานะคะจะมีความมนอย่างนี้ขึ้นมาชีว่าเป็นเหมือนแปรงไฮไลท์อ่ะเฮ้ยแปลกใจเหมือนกันเพราะปกติแปรงลงแป้งเราจะใช้แบบแปรงมันพุ่มใหญ่ๆใช่ปะแต่อันนี้ก็ดีเพราะว่าอย่างที่น้องบอกคือมันแบบลงเฉพาะจุดได้บอกเลยว่าถ้าชีลงผิดหรือว่าใช้ผิดทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะเพราะว่าน้องออกมาสำหรับสายฝอหน่อยๆชีอาจจะแบบไม่ได้ชินการแต่งหน้าด้านสายฝอมากขนาดนั้นก็เดี๋ยวฝั่งนี้เนี่ยฝั่งด้านขวานะคะชีคิดว่าชีจะลง cushion นะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งตัวนี้นะคะที่เป็น Bright Translucent Powder นะคะลงไปเฉพาะจุดแต่ไม่ลงทั่วทั้งหน้านะก็คือโหนกแก้ม เฮ้ยเอาจริงทาลงไปแล้วคือแบบไม่เหมือนทาแป้งอะทุกคนมันมีความบางเอาตรงคือชีอะชอบนะชีชอบความแบบบางอะไรแบบเนี้ยทุกคนน่าชีอาจจะโทรมๆนิดนึงช่วงนี้นะคะเพราะว่าพักผ่อนน้อยเอาจริงชีรู้สึกว่าชีชอบอะคือลงเดี่ยวๆก็ชอบแล้วอะรู้สึกว่ามันแบบมันสว่างขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้สว่างแบบเทาเหมือนอารมณ์เหมือนทำให้หน้ามีความ matte ขึ้นแบบที่แบบจะไม่เห็นความฉ่ำของผิวแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบตัวเคลือบอะไรแบบเนี้ยซึ่งเอ้ยชีชอบนะแล้วก็คือแปรงเขาว่าทำออกมาได้ดีเลยเหมือนชีว่าเขาคิดมาแล้วว่าเขาไม่ทำแปรงพุ่มใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระจายเกินไปแต่อันเนี้ยคือพอลงปุ๊บอะมันแบบเออตรงตามส่วนที่เราต้องการอ่ะส่วนฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวชีจะลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะซึ่งอันนี้ชีใช้เป็นแป้งฝุ่นของ Chanel นะคะ แต่จริงๆชีมีสิวตรงกรอบหน้าน้องงูชีคิดว่าเป็นเพราะชีไม่สระผมที่ภูเก็ต
ใช่เป็นไปได้
เออก็เลยแบบมีสิวเยอะที่กรอบหน้าตอนนี้ก็เลยแบบกลับมาสระผมทุกวันแล้วนะคะอ่ะอันนี้ลงแป้งไปแล้วจากนั้นชีก็จะมาใช้ตัวนี้ในการแบบเฉพาะจุดนะฮะอ่ะคราวนี้เราก็จะแบบ add add เข้าไปในจุดที่เราต้องการแบบใต้ตรงใต้ตาซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะนี่แอบรู้สึกว่าคือเราไม่จำเป็นต้องลงแป้งก่อนเลยนะคือลงตัวเนี้ยไปได้เลยแต่ว่าถ้าลงแป้งก่อนอะรู้สึกว่าผิวมันก็จะมีความแน่นกว่าแน่นอนแหละว่าในเรื่องของความติดทนอะแป้งมันก็จะมีประสิทธิภาพในการช่วยให้มันติดทนคุมมันมากขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ลงแป้งอะความคุมมันมันอาจจะน้อยลงแต่ว่ามันก็ได้ผิวที่แบบสว่างขึ้นมาเลยแล้วก็มีความบางเบากว่านะคะ เอาจริงคือลงไปแล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกเลยนะถ้าทุกคนมองมาทุกคนก็จะรู้สึกว่าบางทีฉันไม่ได้เป็นคนแต่งหน้าหนักซึ่งชีอาจจะเป็นกระบอกเสียงของคนที่แบบอะแต่งหน้าเบาๆ everyday เงี้ยหลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าใช้ได้ไหมนี่ส่วนตัวนะนี่ไม่ได้อวยน้องนี่ว่าดีคอนเซปต์เขาว่ามีความฝอแต่ลุคที่ออกมามันไม่ได้ฝอจนเอื้อมไม่ถึงอ่ะคือมันยังมีความเกาซึ่งชีบอกเลยว่าชีอันนี้รีวิวจริงๆตรงๆเพราะบอกน้องแล้วว่าไม่ฟ้องกันนะน้องบอกไม่ฟ้องแต่เตรียมทนายรอแหละ อันนี้รู้สึกว่าชอบจริงๆ เพราะมันมีความเบา เบามาก แล้วก็ให้ความ bright ขึ้น พอลงแบบฝั่งหนึ่งลงไอ้ bright translucent กับอีกฝั่งหนึ่งลงแป้งฝุ่นเนี่ยเห็นชัดเลยว่าฝั่งเนี้ยมันดูป๊อปกว่าดูสว่างกว่า แล้วก็ผิวมันเบามาก ด้วยความที่ชีว่าเขาจะออกมาในคอนเซปต์ที่ว่าเป็นแป้งอัดแข็งแล้วใช้คู่กับแปรง มันก็เลยไม่ได้แน่นจนมันหนักจนเกินไป ซึ่งส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แต่งหน้าแน่นก็ใช้ได้อะมาสรุปกันค่ะทุกคน ส่วนตัวชีนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ชีว่าราคาไม่แรง แล้วก็คือชีรู้สึกว่าถ้ามองภาพลักษณ์ของแบรนด์รวมถึงการแต่งหน้าแน่นของนางแบบโมเดลเนี่ยที่เรามองใน ไอ จี เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะต้องเหมาะสำหรับการแต่งหน้าไปงานหรือแต่งหน้า drag หรือเปล่า แต่เนี่ยคือชี้ลงให้ดูเลยว่าชี้ลงแบบหน้าใสๆแบบอย่างเงี้ยคือมันอารมณ์เหมือนผิวแบบเคลือบแต่มัน bright ซึ่งชี้ว่าดีนะอาจจะบิวเพิ่มได้ถ้าใครต้องการแบบว่า bright จัดประหลัดบอกก็บิวบิวขึ้นไปเลยชี้รู้สึกว่ามันไม่ได้หนาเป็นชั้นๆนะทุกคนแล้วผิวไม่แตกเลยนะคะชอบมากแต่แอบรู้สึกว่าถ้าซื้อเป็น box อย่างเงี้ยรู้สึกว่าราคาสูงไปนิดนึงคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแป้งอย่างเดียว เจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ยบอกเลยว่าดี ถ้าเกิดใครแบบอยากจะลองการแต่งหน้าแบบใหม่ๆ ก็อาจจะลองใช้ตัวนี้ก็ได้ ชอบมาก ดีใจมากที่น้องฟลุกทำออกมาแล้วทำได้ดีมาก เพราะว่าจริงๆแล้วน้องคุยกับชีตลอด เฮ้ยอยากทำ business เดี๋ยวเกี่ยวกับ makeup cosmetic อะไรเงี้ย แล้วน้องใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยแบบคิดว่าเขาน่าจะทำออกมาในสูตรที่แบบเออน้องชอบที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วนะคะ ก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ Karon Beauty เลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องฟลุกถ้าให้คะแนนนะชีคงให้แบบ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ สิ่งที่หักไปก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับคอนเซปต์แล้วก็ภาพลักษณ์ที่คนมองว่าเฮ้ยมันต้องแบบเหมาะสำหรับคนแต่งหน้าแน่นแต่ชีแต่งหน้าเบาแล้วชีรู้สึกว่ามันสวยแค่นี้เองเป็นประมาณนี้ละกันค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเคยลองใช้แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย